ครับผม วันนี้พามาชมนะครับชุด โซลาร์เซลล์นะครับ ระบบ 24 โวลต์นะครับผม ติดให้พี่นิคมเนาะ อยู่ที่ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ มีอะไรบ้างนะครับมีแบตเตอรี่ 2 ลูกครับนี่ เป็น202 ลูกครับเล่นระบบ 24 โวลต์นะครับ มี switching ผมเอา switching ชาร์จ 2 ตัวนะครับแล้วก็ผ่านไดโอดซ้ายขวานะครับตัว 1 ตัว 2 นะครับ ชาร์จลูกใครลูกมันนะครับแล้วก็มาอนุกรม ตัวนี้ครับอนุกรมตัวนี้ด้วยแล้วก็อนุกรม แบตด้วยนะครับจะเล่น 24 โวลต์นะครับ มาเข้ากับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ DA 3,500 วัตต์นะครับ 24 โวลต์เนาะ แล้วก็มีใช้หลอดไฟแสงสว่างเป็นหลอด DC นะครับ24 โวลต์เนาะ นะครับทำ terminal แยกออกมาให้นะครับแล้วก็สามารถต่อปั๊มน้ำ DC ได้นะครับปั๊มน้ำ DC 24 โวลต์ต่อออกจากอีกช่องหนึ่งก็ได้นะครับ ครับก็นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดินสายให้แกนะครับมี หลอดไฟนะครับเปิด ทั้งหมด4หลอดนะติดนะครับ ตอนกลางคืนสว่างแน่นอนครับนี่ ครับ ติดไว้นะครับ ก็อันนี้สายมาจากแผงครับใช้แผง amorphous นะครับแผง amorphous 4แผงนะครับต่ออนุกรมทั้งหมดนะครับจะได้อยู่ที่340 โวลต์ถึง360 โวลต์นะครับมาเข้า terminal นะครับ ใส่ฟิวส์กันฟ้านะครับ แล้วก็มาผ่านเบรกเกอร์ผ่านคัทเอาท์แล้วก็ ลงมาที่ปลั๊กตัวนี้ใช้ปลั๊ก high volt ครับตัวนี้ ใช้พัดลม DC ได้เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือชาร์จ แบต แสงสว่างแบตไอหม้อแบตเตอรี่ครับหม้อแบตนะครับแบตอยู่ แบตคาดหัวเนี่ยครับตรงนี้ นะครับก็ทำสายลงมาให้แกนะครับ ไม่มีอะไรผมตั้งตัวนี้ไว้ที่ 14.14 นะครับสองตัวเนาะ ชาร์จลงแบตลูกใครลูกมันเนาะ ตอนนี้มันบ่าย 3 โมงกว่าแล้วครับมันชาร์จได้ไม่เต็มที่นะพรุ่งนี้นั่นแหละครับพรุ่งนี้จะเริ่มชาร์จแต่เช้าน่าจะได้ เยอะอยู่นะครับ ก็มาอัปเดตให้ พี่สมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูกันนะครับว่าเป็นผม ตอนนี้ผมได้ทำอะไรอยู่หรือว่า ไปประกอบให้เจ้าไหนหรือเปล่านะครับก็นี่แหละครับ ประกอบให้พี่นิคมนะแกสั่งมานะครับ ตัวนี้ 3,500 เปิดจะใช้ตู้เย็นนะครับตัวนี้ใช้ตู้เย็นได้นะครับตู้เย็นสว่านหินเจีย นะครับแล้วก็จักรเย็บผ้า ไมโครเวฟ กาต้มน้ำร้อนแล้วก็หม้อหุงข้าวได้ครับ เนาะก็ประมาณนี้นะครับ อัปเดตระบบเล็กๆนะครับ แบต200 แอมป์2ลูกนะครับอนุกรมกันนะครับ โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับรอชมคลิปหน้านะครับว่าจะ ทำอะไรนะเดี๋ยวผม อัปเดตคลิปให้เรื่อยๆนะครับก็ติดตามไว้นะครับว่าจะ มีอะไรมาอัปเดตกันนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ